นี่นะคะ
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ นี่อยู่ในเกมนะครับ
อายส่งรูปให้หน่อย
กับในภาค 11 นะครับ
ที่โยนหัวใจ
ได้ค่ะ
อยู่กันในภาค
ของฉันให้โลกนี้
1 อ้อ
เพลงที่นางสาวชมวิชานะ
ภาค 8.5
อะไรบ้า
คะ รูปเป็นสีแดงนะคะ
จะมาบอกทำไมฮะยูเบอร์
นี่นะคะก็
ยาและหัวใจ
อะไรกันเต็มเลยเนี่ย
นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรชาติใด
โอ้ได้มาแล้ว เราต้องตกหมูนะครับ ไปตกวัวนะครับเพื่อเอาอาหาร โอเคครับแค่นี้ก็พอแล้วโอเค อะไรเต็มเลยนะ
เนี่ยอันนี้ลายมันมานะคะ อ่านอยู่นะ
อย่างแรกต้องตัดไม้นะ
เมื่อวานนี้ถล่มไลฟ์เนี่ยถล่มไลฟ์เลย อะไร แน่ใจอะไร
ก็เกิดมีเสียงอะไรเล็กน้อยนะ
เอ็มเมนข้าฝันดีนะ เอ้ยถล่มไลฟ์ไปแล้วเมื่อคืนอ่ะ
ขออภัยด้วย
เดี๋ยวพี่เกมค่อยพากใหม่ไหม
ใช่ ขอร้องค่ะถล่มถล่มหรือเปล่า
ค่อยตัดเสียงแล้วก็พาก
ก็แล้วแต่นะคะ ถล่มไปแล้วเอาเลย จานอยู่
นี่เลยนะคะ
โอ้ประจานก็ประจานเพราะคนอื่นเขาจะทำให้หมดทุกคน
ก็
นะครับผมก็
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
ไปเรื่อยๆ
เออแล้วแต่เถอะ
เกมก็ตัดเสียงพากใหม่
ดูดิข้าบอกคนนี้เองมาเป็นค่าอะไร
นะครับ
ตอนนี้ข้าบอกดิ
ตัดไปเรื่อยๆนะครับผม
ข้าบอกไปดูดิ 1 ชั่วโมงที่แล้วอ่ะเมนถึงอ่ะ
เมื่อวานไงเมื่อวาน
บอกดีอ่ะ 181 150เมนแล้วเดี๋ยวจะ
ไม้นะครับผมครับ
เสียงมัน
ไม่ว่าเป็นเมือง
นะครับ เดี๋ยวพักที่หลังได้ไง พักที่หลังได้ไงกู
ก็ปิดเสียงตอนนี้ไปแล้วก็ค่อยไปพักว่านี่นะครับตอนนี้กำลังทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปกดแล้วก็ไปพากเสียง
อายส่งรูปให้หน่อยสิอย่าช้าเลย
ก็ไม่ต้องพูดเลยนะ
พูดอะไรก็พูดเถอะ พี่เกมว่าตอนนี้นะครับกำลังตัดต้นไม้นะครับมีร้ายเข้ามาอีกแล้วนะครับ
ท้าย จากไปไหน
พี่ถ่ายนานกูรอได้นะ
ได้
เธอ
ถ้าไม่พากแล้วเสียงที่แทรกเข้ามาเนี่ยจะทำไง
ฮึ
ถ้าสมมติว่าไม่พากเสียงอะไม่เอาคลิปไปแก้ไขอะแล้ว
ใจของฉัน ยังคิดถึงเพียงเธอ กลับมาหาฉัน ไหม คน
โอ้ ยลงยากลงยาก
ยาก
ช่วย
ในวัน ขอดู ดูไหมพ่อ ดู ฮาจิมาฮาจิมาฮาจิมา
เอาอะไรมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้ำตาน้ำตาเนี่ย
ของนี้
5 นาทีพอเนาะ
พ่อมีอะไรกินบ้าง
ไม่มีอะไรเลย นี่ไม่ได้ไปช่วยกินไปกินขนมของเก่านะ
แต่มีไอ้พวกที่ชอบแบบว่าโพสต์ไปแบบโพสต์แบบโพสต์ตอน5 โมงเย็นใช่ปะแบบว่าเม้นนี้บอก evening เงี้ยแล้วมันก็มาเม้นเราตอนประมาณทุ่มหนึ่งอะจะไปบอก evening กูไปขี้มึงหรอก
5 นาทีแล้ว 5 นาทีแล้วกูกดตัด
ไอ้ก็ไม่ส่งรูปให้เพชรสักทีเนอะ บอกตั้งแต่สองทุ่มครึ่งแล้วนี่มัน2 ทุ่ม เอ้า
โอ้ยไม่ได้ก็ได้ดู
พ่อดูมันดิ พ่อเคยเห็น
ถ้าไม่พลาด